หัวใจติดดิน สวมกางเกงยีนเก่าๆใส่เสื้อตัวร้อยเก้าเก้าแต่ ไม่เดียวติดกาย เรียนจบมปลายลาทุ่งดอกคูณสวัยมาอาศัยชายคาป่าปูน เอาแรงเป็นทุน สู้งานเงินเดือนต่ำๆเขาเรียนภาคค่ำก่อความฝันบนทางฟื้นปูนสังคมเมืองใหญ่ ขาดแคลนน้ำใจเจือจุนใช้ความอดให้ทุกวัน อยู่เมืองสวรรค์แต่เป็นคนฉันติดดินเป็นผู้รับใช้จนชินหูได้ยินแต่ แค่ยังยิ้มได้เพราะใจเหมือนดอกยาบานถึงอยู่ในที่ต่ำชั้นแต่ หัวใจติดดินสวมกางเกงยีนเก่าๆใส่เสื้อตัวน้อยเก่าๆแต่ใจสาวบ่ได้รักหวังไว้วันหนึ่งเรียนจบชั้นที่เฝ้ารอมา จะสวมมงกุฎดอกหญ้าถ่ายรูปปริญญา หวานมาบ้านเรา อยู่เมืองสวรรค์แต่เป็นรับใช้จนชินหูได้ยินแต่คำสั่งงาน แต่ยังยิ้มได้ ยาบานถึงอยู่ในที่ต่ำชั้นแต่ก็บานได้ทุกเวลา สวมกางเกงยีนเก่าๆตัวน้อยเก่าๆแต่ใจสาวบ่ได้หวังไว้วันหนึ่งเรียนจบชั้นที่เฝ้ารอมาจะสวมมงกุฎดอกยาถ่ายรูปปริญญา เป็นสาวบ้านนอกคอกนา ก้าวมาเป็นดาราชาวดิน ลืมบ้านนาบ่ลืมถิ่น ก่อนจะออกสินแสดงกล่อมใจ เครื่องแบบคือชุดหมอลำหลบใจที่ทางมายืนจับไม้ เสียงยินแค้นยังซ่อนเอาไว้ในหัวใจ บ่เคยลืมไหลเพราะมา จากดิน เสียงเอียงในหัวใจ บ่เคยลืมไหลเพราะมา จากดิน น้องเพชรบ้านแพงสวัสดีค่ะ ตาบ้านนา ก็ได้ฉายาซุปเปอร์สตาร์หมอลำ แค่มีงานประจำได้ร้องลำกล่อมใจแฟนแฟน เอาเอิญมาคือชาวดินที่เล่บอยบินจากถิ่นไกลแสน ขอเพียงได้ใจแฟนแฟนให้มันแก่นเป็นเอฟซีโดนโดน อดทนจนผ่านความชี ก่อนเป็นเพชรเพื่อนดินมานานกับการสร้างตำนานหมอลำหมอแคนบ่ลืมถิ่นฐานบ้านเฮาลูกไฟผู้เจ้ายังเว้ากันแฟนแฟนสิอยู่มองใจหัวใจยังมันแก่นบ่ลืมเงาลืมแดนลืมน้องกามา ดอก ที่เคยเปื้อนดินเป็นศิลปินที่ใจเคยเปื้อน จะรักแนวเอาการแต่งไว้ ขอขอบคุณผู้ที่คอยผลักดันแก่ของสอนเอามาเทียนในเป็นเพชรในอาศัยข้างใจ แค่แต่สุดแสดงแววหวานแต่ละแตรมาตัวที่ตรงที่ต้องการแต่จะทนที่ใจคือคอยบอกเคยลืม แตรแต่มาเล่นแตรแต่มาเล่นแตรมาตัวที่ต้องมาเล่นแตร แตรแต่มาเล่นแตรถึงที่เป็นแน่แน่จะบอกให้ลืมมันจากใจ โอ้ โอ้โอ้โอ้ ขอเสียงคนศรีสะเกษดังๆนะคะ เป็นเพลงที่เคยเปื้อนดินเป็นศิลปิน แต่ละแต่วงการแสงไฟ ก็ขอบพระคุณผู้ที่คอยฝากได้เก็บคำสอนเรามาเชียร์ในเป็นเพชรแถวใจข้างใจแฟนนานเสียง
ไปหารถของท่านด้วยนะครับ ถ้าไม่ไป
ยางรั่วค่ะ
อย่าให้อุ้งอิงได้ว่าเด้อเพราะนั้นเฝ้าไปเด้อเจ็ดศูนย์ห้าหนึ่งไปเลยเพราะท่านอย่างหัว
เชียมเชียมเนี่ยจักหน่อยเนาะค่ะเมื่อนี้เด้อเต้นหยุดแนมอยู่ค่ะ
ยึดแก่ทั้งคนเดี๋ยวตุดหลุดลมปกติแล้วนั่นเป็นเวทีหนึ่งนะพี่น้องเด้ออันนี้เวทีสอง
แมนค่ะ
พี่น้องมีการมีงานจะเริ่มเอิ่นไส้
จ้างเด้อค่ะ จ้างสาวน้อยลำเพลินโชว์แน่
อืม
จ้างเพิ่นแน่สิได้ฮู้ว่าแสงสีไฟมันเป็นจังใดจังซี่ล่ะ
เนี่ย เออ
ว่าแม่นตุ๊กตาบาร์บี้สะดอก
โอ้ยเขาว่ามันสวนสนุกกันยังวะเนาะ
แม่นค่ะ แต่ว่าวงหนึ่งก็ยังมีงานอยู่เด้อค่ะ ยังมีคิวงานที่ว่างอยู่ก็จ้างในเด้อแม่เด้อ
แม่นยังว่างหลายอยู่
ค่ะ
อ่ะมอบเพลงสักก่อนจักหน่อยสิมอบโชค
แม่นค่ะ เจ้าของเพลงมาบ่เนาะ อยู่ใสได้ยินข่าวว่ามาอยู่ สิลองให้ฟังเลยเด้อนี่เด้อรีบมาเด้ออายเด้อ ขอเสียงคนบ่ถึงฮักเลยค่ะ แม่นบ่ถึงฮักหรือบ่ฮักเขาเนาะจ้าเนาะ ลองได้ซอยกันลองเด้อแม่เด้อ โอเคค่ะพ่อเดี๋ยวหนูย่างไปหาเด้อจ้า น้องบอกหวนถึง ว่าอยากเป็นคนสัวซา น้องยานหอยน้ำตา ไปเปื้อนไปทางผู้บ่าวพี่ชาย ขอให้อายมีเจอ สา วันวันสุขแห่งขอให้ได้แฟนที่เหมาะสมกัน อันอายหักน้องเด้อ ไม่อยากไว้ละ บ่กับใจอายจ้าบ่ได้มีเจตนา เมาให้หูสึกบ่ดี ใจอายปั่นเฮ็ดเกตแก้ว อย่าแป้วแนวตาตัวทีคนผู้ผู้ดี น้องนี้มันแค่ของเก่าของห่างเตรียมตัวนะจ๊ะ น้องบ่ควรเธอ น้องบ่อยากเป็นคนสัว น้องบ่อยากเป็นคนสัวซา โอ้ยน้ำตา ไปเปื้อนไปทาผู้บ่าวพี่ใจ ขอให้อายมีเดินมา บนความสุดแห่งขอให้ได้แฟนที่เหมาะสมกันทุกอย่าง หักน้องเด้อฟัง ให้ยาไว้ละ น้ำทางเส้นเอาเด้อ ลองได้ซอยกันลองอีกรอบเด้อแม่เด้อ น้องบ่ควรเด้อ น้องบ่อยากเป็นคนชั่วช้า น้องอย่าถอยน้ำตา ไปเปื้อนไปทาผู้บ่าวพี่ชาย ขอให้อายมีเดิน จ้า
ไอ้ช่วงนี้งานไอ้มันซบเศร้าลงเรื่อยๆเรื่อยๆไอ้ขออย่างหนึ่งได้บ่
จ้า จ้า
ไอ้อย่าลองเพลงนี้ดีกว่าไอ้เพราะว่าเจ้าภาพเขาจะจ้างหนูบ่จ้างไอ้ซ้ำนี่ก็ว่าสวยเอ้ย
ปวดหัวนำเด้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ขอบคุณไอ้ไส้เด้อที่มาให้ความสนุกนะคะเนาะว้ายขอบคุณพี่สาวนะคะโอ้ยเพื่อนสาว <laughs> ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อขอเสียงคนอยากฟังอีกหนึ่งผลงานเพลงเนี่ยค่ะ เอา อยากฟังบ่แม่ อยากฟังขอเสียงดังๆเนี่ยจ้า โอ้ยอ่าอ่าอ่าไปอาจารย์ไปอาจารย์ บักลาน้อยบักลาน้อยอยู่ใส่เนาะ ลาคำแพงได้เบิ่งแยงได้บ่ลาที่สุดทิ้งลาบ่มีแหงกะจังว่าไม่รอคักหลายไม่รู้ผู้ใดก็เห็นฮักตาแพงไม่เฮ็ดใจไกลมีแหงบักลาคำแพงไม่สูนคือแก ที่บักลามีไปมอใจเพิ่นมีอยู่บ่อาทองพอใจบ่นอคำแพงใจบอกก็ได้เงินสิไปหาแม่นสิละขายหัวขายหน้ามาให้บักลาคนไทยและแม่นอยากได้อีหยังสิเบิดก็ตั้งเลื่อยพอหมดไว้ขอแค่บักลาพอใจที่เราคนนี้จริงใจยังก็ได้ เรื่อยพร้อมสิเป พร้อมเปลอยู่ของเรื่อย เอ๊ะ อีกรอบนะจ๊ะแม่จ๋ามีเอวใส่เอวนะ ลาคำแม่เคยเบิ่งแยงได้บ่ลาพ่อเคยมีวาสนาที่สุดจริงลาบ่มีแหงกะจังว่าไม่โลกข้างหลายไม่ลูกผู้ใดก็เป็นทหารตาแพงไม่เห็นใจเคยมีแหงบักลาบังแนม ถือภาษามีไปพอใจเพิ่นมีอยู่บ่อาทองพอใจบ่นอคำแพง เงินเงินบ่มีใจบอกก็ได้แค่สิไปหาแม่สิละขายหัวขายหน้ามาให้บักลาคนไทยและแม่นอยากได้อีหยังสิเบิดก็ตั้งเรื่อยพร้อมโอนไว้ขอแค่บักลาพอใจ ที่เราคนนี้จริงใจยังก็ได้ เงินเงินบ่มีใจบอกก็ได้ไงสิไปหาแม่สิละขายหัวคนไทยและแม่นอยากได้อีหยังสิเบิดก็ตั้งเรื่อยพร้อมโอนไว้ขอแค่บักลาพอใจ ที่เราคนนี้จริงใจยังก็ได้ เก็บร้องสิเป ขอแค่บักลาพอใจ ที่เราคนนี้จริงใจยังก็ได้ เพื่อพร้อมสิเป
สี่สองหม้อสุกี้หนึ่งราง สองรางวัลพ่อโจมา สุกี้สองรางวัลใบแรก ศูนย์ศูนย์สี่สาม ศูนย์ศูนย์สี่สามหม้อที่สองครับ ศูนย์หนึ่งสี่เก้า ศูนย์หนึ่งสี่เก้า รางวัลสุดท้าย เป็น หม้อ หม้ออบน้ำร้อนอามา หม้ออบน้ำร้อนหมายเลข สองศูนย์หนึ่งศูนย์ สองศูนย์หนึ่งศูนย์อ่ะหมดแล้ว หมดแล้ว เหลืออะไร เหลือเงินสดสองรางวัลเอาอุ๋งอิ๋งมาลูกมา เงินสด เอาเป็นรางวัลเงินสดอ่ะลูกสาวมอบโชคให้ครับสองรางวัล เป็นเงินสดสองรางวัล ท่านแรกที่ได้นะครับหมายเลข สองสามสี่ หก สองสามสี่หกครับ เงินสดหมายเลข ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ครับ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่อ่ะรางวัลเงินสดนะครับเอาเรียบร้อยเด้อสำหรับผู้ที่มีหมายเลขที่ได้รับนะครับเดี๋ยว คันพี่น้องมี อยู่ในนี่นะครับไปรับที่บ้านนะครับหรือหลังเวทีได้นะครับปรบมือให้แม่หน่อยพ่อโจนะครับอุ๋งอิงอีกครั้งหนึ่งนะครับ และส่วนใครนะครับที่ อยู่ในออนไลน์เดี๋ยวพ่อเอกที่ลงในเพจไฮเดอร์นะครับหมายเลขแต่ละจะจัดส่งให้นะครับขอบคุณทุกแรงเชียร์ในใจขอบคุณพี่น้องสุปูสุคนครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับที่ชมอยู่ในทางบ้านนะครับส่งมอบความสุขต่อบนเวทีกับสาวน้อยเพชรแพงและสาวน้อยลำเพลินโชว์